ไปดูกีฬาสีโรงเรียนสาธิตรามกัน ปีนี้เราอยู่สีม่วง เริ่มจากขบวนพาเหรดเลย สีม่วงเดินเป็นสีแรกและถือป้ายผ้ามาด้วย ตามมาด้วยขบวนพาเหรดสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีทุกสีสวยมากเลย แต่สีเราสวยสุด แค่งานเริ่มก็น่าตื่นเต้นแล้ว วงโยก็พร้อมเพรียงมาก เล่นพร้อมกันเพราะสุดๆ ตรงนี้ก็คือส่วนของเหรียญรางวัล มาถึงพิธีเปิดจุดคบเพลิงแล้ว แล้วก็มี cover dance ด้วย เต้นเก่งกันมากๆเลย และนี่ก็คือซาร่าเพื่อนของเรา ลงวิ่งแข่ง 100 เมตร สับๆเลยซาร่า เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 3 เห็นเราไหมอยู่ตรงนู้น อยู่แผนกตีกลองเชียร์ เข้าสู่ช่วงการแข่งขันดรัมเมเยอร์ แล้วก็แข่งเชียร์ลีดเดอร์ สีเราทั้งสวยทั้งเก่ง ไม่เป็นรองใครเลยแหละ สมแล้วที่ฝึกกันมาอย่างหนัก พี่ประธานสีเสื้อสีขาวกำลังคุมกองอยู่ แล้วก็มาร้องเพลงสามัคคีชุมนุมปิดพิธีกันแล้ว